Zen Bodi จะเป็นนวัตกรรมในการลดความอ้วนที่มุ่งเน้นไปที่การสลายไขมัน และมีการเสริมสร้างกล้ามเนื้อ จึงทำให้เราลดความอ้วนได้อย่างมีประสิทธิภาพ Zen Bodi ประกอบด้วยผลิตภัณฑ์ 3 ชนิด ชนิดที่ 1 คือ Zen Shape ชนิดที่ 2 คือ Zen Fit ชนิดที่ 3 คือ Zen Fuse มาดูชนิดที่ 1 กันนะคะ ก็คือ Zen Shape จะช่วยลดความอยากหวานและลดความหิว โดย Zen Shape จะช่วยให้ฮอร์โมนเลปตินสื่อสารกับสมองได้ดี เมื่อมีการสื่อสารกับสมองได้ดี เราจะรู้สึกอิ่มนะคะ นั่นก็หมายความว่า stop craving นะคะ และเมื่อเลปตินสื่อสารกับสมองได้ดี ก็จะกระตุ้นให้เราเอาไขมันสะสมออกมาเผาผลาญได้ง่ายขึ้น นั่นก็หมายความว่ามัน start burning fat นั่นเอง ผลิตภัณฑ์ตัวที่ 2 ก็คือ Zen Fit ช่วยทำให้ตัวกระชับนั่นเองค่ะ Zen Fit คืออะไร Zen Fit ก็คือโปรตีน แต่เป็นโปรตีนที่ย่อยมาแล้ว ย่อยมาเป็นกรดอะมิโน ทำให้เราสามารถนำเอาไปใช้ได้ทันที และกรดอะมิโนที่ได้มานี้จะเป็นกรดอะมิโนจำเป็น ซึ่งจำเป็นต้องได้รับจากอาหาร และ Zen Fit จะมีแอลลิวซีนและไอโซลิวซีน ซึ่งเป็นส่วนประกอบสำคัญในกล้ามเนื้อ เมื่อเราทาน Zen Fit เข้าไปแล้ว เราก็จะเผาผลาญเพิ่มขึ้น นั่นก็หมายความว่าเรา rebuild muscle นั่นเองค่ะ ผลิตภัณฑ์ตัวที่ 3 คือ Zen Fuse Zen Fuse ใช้ทดแทนอาหารได้ 1 มื้อ เพราะว่า Zen Fuse เป็นอาหารที่ครบ มีโปรตีนจากเวย์และมีกากใยอาหารด้วยค่ะ และนอกจากนี้ยังมีโปรไบโอติก 5 สายพันธุ์ ซึ่งจะช่วยทำให้เรามีการย่อยและดูดซึมอาหารได้ดี มีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ แนะนำให้แทนอาหาร 1 มื้อ และควรจะเป็นมื้อเช้า เพราะคนส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้รับประทานอาหารเช้ากัน และควรจะรับประทานผลไม้ร่วมด้วยในขนาดสัก1กำปั้น จะทำให้เรามีความรู้สึกของการเคี้ยว เพราะบางท่านเวลาดื่มเซนฟิวส์ไปอย่างเดียวจะมีความรู้สึกเหมือนดื่มน้ำ แล้วก็จะมีความอยากที่จะทานอาหารเป็นมื้อต่อ ซึ่ง เซนฟิวส์แทนอาหารหนึ่งมื้อแล้ว เราไม่ควรที่จะรับประทานอาหารต่อนะคะ จะเห็นได้ว่า Zen Bodi ออกแบบเพื่อให้เราสลายไขมัน นั่นก็คือ fat loss ไม่ใช่ weight loss เพราะฉะนั้นเราจึงผอมอย่างมีสุขภาพ ผอมแบบเนื้อแน่น กระชับ หน้าตาสดใส ไม่ร่วงโรย และพึงจำไว้เลยนะคะว่า เราจะไม่อดอาหารเด็ดขาด เราควรจะต้องกลับมาทานอาหารครบทั้ง 3 มื้อ เพียงแต่ว่าล่องลดแป้งลง เพิ่มโปรตีนให้เพียงพอ มีผักและผลไม้ และที่สำคัญดื่มน้ำให้เพียงพอด้วยค่ะ